ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 10 ธันวาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เรียกว่าดุเดือดถึงที่สุดเพราะมีรายงานออกมาครับในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 นั้นเราก็เริ่มเข้าตีปราสาทตาควายเข้าตีเนิน 350 เรียกว่าตอนนี้เนี่ยโอกาสสำเร็จสูงมากๆซึ่งก็ทำเอาเขมรพังราบไปทั้งแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนเขาพระวิหารเราก็มีการทำลายกระเช้าทำลายเสาสัญญาณหรือว่าเครนหลักใหญ่ๆของเขมรได้รวมไปถึงกองทัพไทยเราครับก็มีการถล่มฐาน PHL 03 ของเขมรเนี่ยแตกยับไป2ฐานแล้วและยังมีการตีโอบตาควายอย่างต่อเนื่องซึ่งก็นำเอา BHQ เนี่ยเฝ้าปราสาทกันแบบเกลื่อนพื้นที่เลยและยังรวมไปถึงพื้นที่กองทัพภาคที่1ครับก็มีรายงานเพิ่มเติมออกมาว่ากองทัพเรือมีการยิงให้ทหารราบของเราเนี่ยเข้าตีในโซนกองทัพภาคที่1ด้วยตอนนี้เราก็สามารถควบคุมพื้นที่น่าจะเกือบ 100% กับโซนกองทัพภาคที่1และอีกจุดหนึ่งครับโซนจันทบุรีตราดเนี่ยเราก็ยังโจมตีเขมรอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับบอกเลยว่าแต่ละเรื่องราวเนี่ยคือวันนี้มันดุเดือดแล้วเหมือนจะเร่งกำลังเชิงรุกเต็มที่กับกองทัพไทยเรานะครับทุกจุดเลย3จุดพร้อมกันเนี่ยกว่าจะรายงานและก็รวบรวมข้อมูลมาได้มันก็เยอะพอสมควรกับการอัปเดตล่าสุดซึ่งเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์พื้นที่กองทัพภาคที่2กันก่อนเกาะติดล่าสุดตอนนี้นะครับในพื้นที่ปราสาทตาควายหลายท่านอยากจะทราบกันเหลือเกินซึ่งรายงานอย่างไม่เป็นทางการในพื้นที่ตอนนี้เราก็เหมือนจะควบคุมสถานการณ์เนี่ยไว้ได้เกือบทั้งหมดทั้งเนิน350รออีกแค่นิดเดียวเพื่อที่จะเคลียร์กำลังทหารเขมรส่วนหนึ่งที่ยังปักหลักต่อสู้ในพื้นที่ด้านบนของตัวเนิน350แล้วยังกุมความได้เปรียบเอาไว้ได้อยู่ซึ่งก็คาดว่าอาจจะจบลงอีกไม่นานกับพื้นที่ปราสาทตาควายโดยเราก็จะเข้าคลีนนิ่งพื้นที่ทั้งหมดอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยพิกัดนั้นเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดเยอะมากๆแล้วก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับก็ในการเข้าตีปราสาทตาควายนั้นเนี่ยเหมือนจะมีเพลิงลุกไหม้ในตัวปราสาทไฟท่วมกันเลยแล้วเขมรที่อยู่บนนั้นก็ทยอยกันแบบหลั่งไหลกันออกมานะครับหนีออกมาแบบกระเจิดกระเจิงกันซึ่งฝ่ายที่เราเห็นและก็สังเกตการอยู่แล้วเนี่ยก็ตอบโต้ไปด้วย sniper เรียกว่าร่วงเป็นใบไม้กันเลยในตัวปราสาทของตาควายทั้ง BHQ ทั้งทหารบ้านเนี่ยก็เฝ้าปราสาทเกลื่อนอยู่ตรงนั้นอันนี้เป็นการอัปเดตในพื้นที่ปราสาทตาควายเท่านั้นนะครับแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่เป็นทางการนะก็มาเล่าให้คุณผู้ชมรับทราบกันส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นพื้นที่ช่องอานม้านะครับอย่างเช่นเนิน677เราก็สามารถยึดได้ควบคุมเอาไว้ได้แต่ยังไม่ 100% ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือเนิน477ตอนนี้เราก็ควบคุมเอาไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับรอแค่เข้าไปเคลียร์พื้นที่ให้มั่นใจและก็จะเตรียมปักธงชาติไทยในทันทีซึ่งก็เหลือแค่อีกเนินสำคัญอีกจุดหนึ่งเท่านั้นแหละที่ภารกิจช่องงานม้าเนี่ยก็จะจบลงแล้วนะครับเพราะว่าเราค่อนข้างยึดได้เบ็ดเสร็จนะจุดตรงนี้ก็ต้องส่งกำลังใจกันแต่ว่าอีกหนึ่งจุดนั้นไม่ได้มีการบอกพิกัดออกมาส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับพื้นที่ช่องบกในโซนกองทัพภาคที่2อยู่นะครับก็ยังมีการยิงปืนใหญ่ปูพรม ขับไล่ทหารเขมรออกจากพื้นที่แต่ว่าจำนวนการยิงเนี่ยมีการลดลงเราเองก็มีการเสริมด้วยฝูงบิน F-16 ครับคอยหย่อนไข่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเขมรหลายจุดเลยนะซึ่งก็คาดว่าจะเป็นจุดแรกที่เราจะประกาศชัยชนะได้เด็ดขาดก่อนทุกจุดเลยส่วนฝั่งของสุรินทร์กับบุรีรัมย์นะครับกองทัพก็ยังสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ดีแม้ว่าเขมรจะปูพรมยิง BM21 ก็ตามเรียกว่าเข้ามาจำนวนมากเลยก็ได้นะครับในช่วงเช้านะแล้วตอนนี้ F-16 เนี่ยก็ยังขึ้นบินปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องแล้วเหมือนเขมรจะยิงมาทีละ 4-5 ลูกแล้วกับ BM21 นะครับปกติเนี่ยชุดหนึ่งมันจะมีอยู่40 ลูกครับอย่างน้อยๆเขมรก็จะยิงมาแล้ว20 ลูกแต่ว่ารอบนี้เหมือนจะยิงมาน้อยเป็นพิเศษซึ่งผลงานของเครื่องบินรบของเราครับโดยเฉพาะกริปเพนเนี่ยเรียกว่ามาน้อยแต่มานะวันนี้ครับก็สามารถทำลายฐานยิง PHL 03 ของเขมรได้จำนวน2ฐานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาวุธคลังของเขมรเองครับก็แทบมลายหายไปหมดเนื่องจากเราส่งกองทัพอากาศเนี่ยยึดน่านฟ้าและทำลายทั้งเสบียงทำลายทั้งคลังอาวุธแบบไม่เหลือซากส่งผลให้แนวหน้าเขมรตอนนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่สู้ไม่รบแล้วรายงานออกมาเพิ่มเติมเหลือไม่แค่1จุดก็คือการทำลายฐานยิง BM21 ของเขมรให้หมดเกลี้ยงตอนนี้ยังระดมยิงมาแบบไม่หยุดนะครับ BM21 ของเขมรมามีเยอะนะน่าจะเกือบ 40-50 คันได้น่าจะเป็นเกือบร้อยเลยก็ได้ที่เขาระดมกันมาโดยก็อย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับเป็นเรื่องร้อนจากเขาพระวิหารเองที่เครนยักษ์ตั้งสง่ามาตั้งนานถูกฝ่ายไทยเราครับยิงโค่นล้มอย่างสวยสดงดงามจริงๆโดยก็เฮกันทั้งบังเกอร์เลยครับกับความสะสมที่กดดันมานานตลอดหลายวันเหมือนถูกปลดล็อกในวันเดียวในพริบตานะเพราะว่าเครนจุดนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวปราสาทเขาพระวิหารจริงๆซึ่งฝั่งกัมพูชาครับก็ใช้พื้นที่ตัวปราสาทเนี่ยเป็นสถานที่ปฏิบัติการทางทหารโดยใช้เป็นจุดยิงปืนคอและก็ปืนใหญ่รวมทั้งระบบ anti-drone ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยเราก็มีสิทธิ์ตอบโต้ด้วยการใช้กำลังป้องกันตัวเองเพื่อทำลายอาวุธหรือว่าขีดความสามารถของฝั่งกัมพูชาเอาไว้ได้แบบเบ็ดเสร็จโดยตลอดการสู้รบแนวชายแดนนะครับอันนี้เป็นรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพภาคที่2เองก็บอกว่าสถานการณ์มันดุเดือดเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นช่องบกช่องอันม้าจังหวัดอุบลโดยเฉพาะเนิน677เขมรมีการบินด้วยฝูงโดรนเนี่ยมากกว่า80เที่ยวแล้วใช้จรวด BM21 ครับโจมตีเพื่อที่จะเข้ายึดภูมะเขือรวมถึงการใช้รถถังอาวุธยิงเลงตรงตั้งจากเขาพระวิหารครับก็เลยเป็นเหตุผลให้เราเนี่ยบุกทำลายไปเลยคือยิงต่อต้านเรามาถึงสถูปคู่เลยใกล้กับห้วยตามาเรียหรือว่าภูมะเขือแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับยังมีรายงานออกมานะว่าฝ่ายกัมพูชาครับใช้จรวด BM21 ระดมยิงบริเวณปราสาทคณาโดยที่ไม่คำนึงถึงกำลังฝ่ายเดียวกันที่วางกำลังต้านทานการเข้าควบคุมของฝ่ายไทยเราเองรูปแบบการรบจะเป็นแบบนี้นะครับคือถ้าเกิดมีการยิง BM มาก็จะสื่อสารกันให้ทราบแล้วเขมรก็จะรู้สึกว่าจะถอยหรือว่าเข้าที่กำบังแต่ว่ารอบนี้ในปราสาทคณาครับเขมรไม่ได้มีการถอยเลยนะใช้การระดมยิงจรวด BM21 เข้ามาในพื้นที่เลยทั้งที่มีด่านเขมรอยู่ตรงนั้นด้วยประจันหน้ากับไทยเรานะครับถ้าเกิดโดนเนี่ยมันก็ต้องโดนทั้งสองฝ่ายก็เรียกว่าเขมรใช้การแบบบังคับเลยห้ามถอยห้ามวิ่งเด็ดขาดก็ต้องอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าเกิดโดนสะเก็ดก็ต้องอยู่ตรงนั้นเลยก็เรียกว่ายังประจันหน้ากันแบบดุเดือดมากๆนะครับซึ่งกัมพูชาก็มีการเคลื่อนย้ายรถยิงจรวดหลายลำกล้องอย่าง ไทย 90B ขนาด 122 มิลลิเมตรเข้าไปซ่อนตัวในชุมชนพลเรือนในจังหวัดอุดรมีชัยเพื่อที่จะยิงไทยเรา และก็ยังมีการระดม RM70 จรวดหลายลำกล้องเนี่ยจำนวนมากไปยังพื้นที่แนวชายแดนด้วย อันนี้แค่โซนกองทัพภาคที่2เท่านั้นนะครับก็ยังดุเดือดถึงขนาดนี้ ซึ่งพบลูกปืนใหญ่ตกในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์เนี่ยกว่า 20 นัด คือมันเยอะมากๆ นี่ก็เป็นการรายงานล่าสุดในพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับก็รอฟังข่าวดีกันตอนนี้ย้ำอีกครั้งว่าข้อมูลอย่างเป็นทางการผมก็ได้รายงานไปแล้วนะครับส่วนข้อมูลที่ไม่เป็นทางการแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าออกมาจากแนวหน้าเนี่ยอันนี้ฟังได้แต่ก็ต้องรอยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับที่แน่ๆฟังแบบนี้แล้วเนี่ยก็ชื่นใจนะกับแนวหน้าที่สื่อสารมาเอาล่ะมาตามกันต่ออีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นโซนกองทัพภาคที่1กันบ้างเรียกว่าดุเดือดไม่แพ้กันครับซึ่งรายงานล่าสุดเนี่ยมีการยิงอาวุธจากเรือรบของไทยได้เข้าทำการสนับสนุนกองทัพภาคที่1เพื่อเปิดทางให้ทหารราบเข้าปฏิบัติภารกิจได้คล่องขึ้นและสามารถเข้ายึดพื้นที่คืนได้ในเขตจังหวัดสระแก้วเกือบทั้งหมดในตอนนี้ย้ำอีกครั้งว่าเกือบทั้งหมดโดยเฉพาะล่าสุดครับคลองแผงอำเภอตาพยาฐานไทยเราเนี่ยก็เข้าควบคุมพื้นที่และพบว่ากัมพูชาเนี่ยใช้บ้านเรือนประชาชนนะเป็นที่ตั้งทางทหารก่อนที่จะหนีกระเจิดกระเจิงกันไปซึ่งเราก็เปิดปฏิบัติการเชิงรุกเลยครับโดยการนำยานเกราะสไตรเกอร์พร้อมกับกำลังพลเคลื่อนผ่านหมอกยามเช้านะเข้าไปยังบึงตะกูจังหวัดสระแก้วและตอนนี้3แนวรบหลักนะครับก็คือบ้านคลองแผงอำเภอตาพยามีการปะทะเป็นระยะด้วยปืนคอบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงครับมีการปะทะเป็นระยะเขมรเนี่ยส่งจรวด BM หนักเลยมาที่บ้านหนองยาแก้วนะครับถล่มกว่า20นัดหลังจากไทยเราเนี่ยเข้ารุกยึดพื้นที่ส่วนบ้านหนองจานครับตอนนี้ก็ยังปะทะกันอยู่แต่เราเหมือนจะมีความได้เปรียบสูงมากและก็ดำเนินการเชิงกลยุทธ์เต็มรูปแบบก็รออีกไม่นานกับพื้นที่กองทัพภาคที่1เปิดฉากดุเดือดมากกับโซนนี้เหมือนกันส่งรถถัง M60A3 เข้ายิงกระหน่ำบดขยี้ที่มั่นดัดแปลงที่แข็งแรงของเขมรในบ้านหนองจานตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลยและตอนนี้เนี่ยกองทัพอากาศก็มีการ support ฝูงบิน F-16 ครับเข้าไปช่วยกองทัพภาคที่1แล้วและยังมีอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นโซนนาวิกโยธินหรือว่ากองทัพเรือของเรานั่นเองที่ดุเดือดไม่แพ้กันนะครับก็เตรียมบอมสะพานเขมรลึกเข้าไปในแดนกัมพูชาเนี่ย 4-5 กิโลเมตรเนื่องจากตรงนั้นพบฐานกัมพูชาครับใช้เป็นเส้นทางลำเลียงปืนใหญ่สนามจำเป็นต้องทำลายถึงที่สุดก็ได้แจ้งไปยังกัมพูชาแล้วก่อนหน้านี้3ชั่วโมงและเราเองก็ได้เข้าทำลายที่มั่นคลังเก็บอาวุธของเขมรที่ได้แอบซุกไว้จำนวนมากในบ่อนคาสิโนหลายจุดซึ่งเขมรเนี่ยเหมือนจะคาดว่าไทยเราไม่กล้าที่จะใช้อาวุธเข้าทำลายแต่เราก็ทำลายครับอย่างเช่นคาสิโนธมอดาเนี่ยที่พังยับเยินเพราะภารกิจของกองทัพก็คือการทำลายฐานที่มั่นทางทหารและก็คลังอาวุธเสบียงที่เป็นไปตามยุทธวิธีของกองทัพเองโดยตอนนี้ฐานสแกมเมอร์หลายฐานในพื้นที่จังหวัดตราดเนี่ยก็ถูกทำลายลงไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งณปัจจุบันเวลานี้ที่ผมรายงานเนี่ยในโซนจังหวัดตราดก็ ยังมีเสียงดังสนั่นลั่นทุ่งเลยใกล้เคียงกับพื้นที่3หลังนะครับก็เป็นจุดนั้นแหละที่เป็นจุดปะทะกันหนักๆแต่เขมรเขาจะได้เปรียบเราอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าเขาเนี่ยมีครบหมดนะครับมันเป็นเหมือนหมู่บ้านของเขานะที่มีการเตรียมการเอาไว้อยู่แล้วแต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งตัดถนนเข้าไปโชคยังดีที่เราตัดถนนเข้าไปถึงก่อนถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยการที่จะไปเปิดเกมรุกกับเขมรมันเป็นเรื่องยากอย่างแน่นอนแต่ว่าพอเราไปเปิดตัดถนนออกมาแบบนี้มันก็ทำให้เรามีความได้เปรียบพอสมควรเลยบวกกับมีการยิง support จากกองเรือทำให้เราเนี่ยสามารถรุกคืบเข้าไปบ้านสับหลังได้แต่ยังควบคุมไว้ไม่ได้นะครับเพราะเขมรยังระดมยิงมาอยู่จุดนี้น่าจะสู้กันมาประมาณ 1-2 วันแล้วนะแต่อีกหนึ่งสิ่งที่สังเกตได้ก็คือ BM21 ครับจากที่เอาห้าวระดมยิงมามั่วแบบเป็นชุดเต็มทุกท่อเนี่ยตอนนี้ก็เหลือทีละนัด2นัดแสดงว่ากระสุนเขมรนี่ก็เริ่มหมดแล้วเหมือนกันไม่อย่างนั้นจะไม่มีแหล่งข่าวมาบอกว่าเขมรเติมแบบอาวุธกันอุตลุดเลยในตอนนี้นี่ก็เป็นการรายงานล่าสุดนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนของไทยเราในช่วงบ่ายเพิ่มเติมก็คือผู้บัญชาการทหารบกนั้นลงพื้นที่แนวชายแดนครับบัญชาการรบเองในพื้นที่กองทัพภาคที่2เพราะว่าจุดนี้เขมรจะจัดหนักจัดเต็มเป็นพิเศษเพราะว่าจุดอื่นเนี่ยเหมือนเขตแดนมันก็ไม่ได้ล้ำกันเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าจุดพื้นที่กองทัพภาคที่2มันก็ถือว่าต้องไล่เขมรลงจากแนวสันปันน้ำให้ได้แล้วเราเนี่ยก็ต้องพยายามลุกคืบเข้าไปได้เยอะที่สุดแล้วค่อยเจรจากับเขมรถ้าเกิดไม่ยอมเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกรอบนึงในช่วงเย็นนะครับผมเชื่อว่าความคืบหน้าเนี่ยจะทำให้พี่น้องชาวไทยเรายิ้มและสบายใจมากยิ่งขึ้นก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องทหารไทยเราทุกนายด้วยวีรบุรุษที่เสียสละและก็พี่น้องชาวไทยเราที่อยู่บริเวณพื้นที่แนวชายแดนเนื่องจากเขมรบอมมาแบบมั่วเข้าหมู่บ้านพลเรือนของฝั่งไทยเราก็คงรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ไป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 
โดนกลางเลย กลางเลย เอ็นแล้วเอ็นแล้ว